안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็มาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ในวงการ k-pop นะครับ และในคลิปนี้เราจะมาชวนทุกคนพูดถึงวง (G)I-DLE นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องราวให้ติดตามเนี่ยเยอะมากๆเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่า (G)I-DLE เนี่ยจะกลับมา comeback อีกครั้งแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย (G)I-DLE ก็ได้มีการเตรียมตัวออกงานต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่สมาชิกทุกคนในวงเนี่ยเดินทางกลับมารวมตัวกันที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากที่สาวๆทั้งหมดเนี่ยกลับมารวมตัวกันที่เกาหลีแฟนๆเนี่ยก็รอติดตามกันมากๆเลยนะครับว่าจะมีข่าวดีอะไรออกมาหรือเปล่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศ comeback อย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอเดิลก็ได้มีการออกงานแล้วนะครับและวันนี้นะครับแฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิปสั้นๆออกมาเกี่ยวกับท่อนร้องของซูจินนะครับที่มีชูฮวาเนี่ยเข้าไปแสดงแทนซึ่งก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮากันมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยคิดไว้ว่าถ้าไอเดิลนั้นไม่มีซูจินในการ comeback ครั้งต่อไปนะครับท่อนของซูจินในหลายๆท่อนรวมไปถึงของหลายๆเพลงเนี่ยชูวานั้นน่าจะได้รับหน้าที่แทนแถมยังมีคลิปซ้อมเต้นของชูวาเนี่ยถูกปล่อยออกมานะครับแฟนๆเนี่ยก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่าท่อนของซูจินนั้นเนี่ยชูฮวาจะมาทำหน้าที่แล้วก็รับหน้าที่นั้นไปแทนจริงๆหรือเปล่านะครับและในคลิปซ้อมเต้นที่แฟนคลับนั้นได้มีการปล่อยออกมาสั้นๆเพียงไม่กี่วินาทีนะครับก็เปิดเผยให้เห็นถึงท่อนร้องของซูจินในการซ้อมตอนนั้นนะครับที่ชูฮวาเนี่ยเหมือนจะทำหน้าที่รับแทนและก็ทำหน้าที่แสดงแทนท่อนของซูจินแถมได้มีการร้องท่อนของซูจินด้วยนะครับในคลิปนั้นเนี่ยที่เราได้มีการเข้าไปรับชมมานะครับพอถึงท่อนของซูจินแล้วกล้องเนี่ยก็แพนไปที่ชูวานะครับแฟนๆเนี่ยก็กรี๊ดกันดังลั่นมากๆพร้อมกับให้กำลังใจชูวานะครับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยระหว่างไอเดิลกับแฟนคลับนะครับที่คอย support กันเต็มที่เสมอ ไม่ว่าวงนั้นจะเจอกับอุปสรรคหรือว่าเจอกับปัญหาอะไรนะครับเนเวอร์แลนด์ทุกคนเนี่ยยังคอยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้กำลังใจชูวาดีมากๆซึ่งเพลงที่ใช้ในงานนี้นะครับก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Oh my God เสียงเหมือนมินนี่ไหมครับ <laughs> เพลงที่ใช้ก็คือเพลง Oh my God นะครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่ทางงานนั้นเนี่ยเป็นคนเลือกให้ เพราะว่าอยากให้ไอเดิลนั้นแสดงเพลงนี้ ซึ่งการแสดงครั้งนี้นี่ก็เป็นการแสดงที่ไม่มีซูจินนะครับ ดังนั้นเนี่ยลายเต้น blocking ต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับเพื่อให้เข้ากับสมาชิกของวงที่เหลืออยู่ในตอนนี้ และชูวาเนี่ยก็มาทำหน้าที่รับแทนท่อนของซูจิน แล้วก็ร้องท่อนซูจินแทนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเหล่าเนเวอร์แลนด์แฟนๆของไอเดิลเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจชูวากันเยอะมากๆเลย อย่างในคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกเอาไว้ว่าฉันคิดว่าเธอต้องทำได้ดีแน่นอนชูวา ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้เต็มที่ไปเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่า ถึงเวลาที่เธอจะได้โชว์ของแล้วทำมันให้เต็มที่เลยนะชูวา พวกเราจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เธอ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าน้องเล็กของเรากำลังจะมีซีนแล้วทำให้เต็มที่ไปเลยนะชูวา fighting นี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่มาพูดถึงเรื่องนี้ของชูฮวา แล้วก็รวมไปถึงมาให้กำลังใจชูวานะครับและทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ที่ชูวานั้นจะเข้ามารับหน้าที่นะครับร้องแทนซูจิน แล้วก็แสดงแทนในท่อนของซูจินในเพลง Oh My God ที่จะแสดงในงานนี้นะครับสำหรับตัวเราเองนะครับเราคิดว่าน้องเนี่ยจะต้องทำได้ดีม มากๆแน่นอนและช่วงที่วงเนี่ยพักกิจกรรมไปนะครับชูวาเนี่ยก็น่าจะซ้อมกันอย่างหนักมากๆแล้วก็ตั้งใจพัฒนาฝีมือของตัวเองให้เต็มที่ทั้งเรื่องการร้องเพลงเรื่องการแสดง inner สีหน้าบนเวทีนะครับรวมไปถึงการเต้นเนี่ยเราเชื่อได้เลยว่าชูวานั้นเนี่ยน้องจะต้องตั้งใจทำอย่างดีมากๆแน่นอนนะครับเพื่อที่จะแสดงให้แฟนๆเห็นว่าชูวานั้นเนี่ยก็เหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ (G)I-DLE และชูวานั้นก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กับพี่ๆคนอื่นๆในวงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็มาคอยเป็นกำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนการแสดงของไอเดิลในครั้งนี้ให้เต็มที่กันดีกว่านะครับทุกคนเราเชื่อว่าการแสดงนี้ใน stage นี้นะครับชูวาเนี่ยมาแน่นอนนะครับทั้ง inner ทั้งการแสดง charisma ต่างๆรวมไปถึงการร้องเพลงที่จะโชว์พลังเสียงของตัวเองเนี่ยอย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตามให้กำลังใจชูวากันเพราะว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับเราเชื่อว่าชูวาเนี่ยจะเอาจริงอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ได้มีการเก็บตัวฝึกฝนกันมาหนังนานเลยทีเดียวถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการแสดงครั้งนี้เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนพูดคุยกันอีกครั้งแน่นอนนะครับสำหรับการแสดงในครั้งนี้นะครับก็เป็นการแสดงที่ไม่มี Soojin แต่ว่าทางค่ายนะครับก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันหรือว่าประกาศอะไรเกี่ยวกับตำแหน่งของชูวานะครับว่าจะได้มาทำหน้าที่เป็น main dance เนี่ยแทน Soojin หรือเปล่าแค่ในการแสดงโชว์นี้นะครับที่ชูวานั้นเนี่ยรับหน้าที่รับผิดชอบท่อนของ Soojin เท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะครับเราก็เลยอยากขอให้แฟนๆหรือว่าทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับว่าชูวานั้นเนี่ยจะมารับหน้าที่เป็น main dance แทน Soojin นะครับยังไงเนี่ยรอทางค่ายประกาศออกมาอีกทีนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนในวงนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าแต่ว่าในการแสดงนี้ชูวานั้นมารับหน้าที่แทนท่อนของ Soojin เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาพูดคุยกันมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าการแสดงครั้งนี้ชูวาจะแซ่บขึ้นขนาดไหนการแสดงของชูวานั้นจะเป็นยังไงนะครับก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยแต่เราขอนะครับว่าขอให้เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่กดชูวาหรือว่าไม่กดสมาชิกคนอื่นๆในวงรวมไปถึง Soojin นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องอมก k-pop ของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยต่อไปนะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังรวมถึงมาชวนทุกคนพูดคุยเม้ามอยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของชูวาแล้วก็สมาชิกทุกคนใน (G)I-DLE เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ไอเดิล เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับ ไอเดิล มาให้ทุกคนได้ฟังและก็ได้มาเม้าท์มอยกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ